พี่คะทำไมน้ำหอมของหนูมันเป็นของแท้แต่ทำไมมันไม่หอม ฉันจะบอกว่าเธอฟังฉันนะ เอามาฟังกันดีๆดีกว่านะฮะเอาเป็นว่าน้ำหอมเนี่ยของแท้แต่ซื้อมาแล้วมันไม่ค่อยหอมถูกไหม1สภาพอากาศ 2อุณหภูมิในร่างกาย 3เราอาจจะคุ้นชินกับกลิ่นมันแล้วก็ได้มันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่หอมเดี๋ยวก็จะมีคำถามว่าอ้าวก็เพื่อนซื้อเหมือนกันน่ะซื้อวันเดียวกันน่ะแต่ทำไมเพื่อนมันฉีดแล้วมันหอมอ่ะทำไมกูฉีดแล้วกูไม่หอมเลย ก็นี่แหละครับทุกคนว่าบางทีอ่ะเหงื่อแต่ละคนบางทีเราเป็นคนเหงื่อเยอะเพื่อนเราเป็นคนเหงื่อน้อยหรือเปล่าบางทีแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกันไงคนเรามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วถูกปะเพราะฉะนั้นน้ำหอมก็เหมือนกันมันไปอยู่กับใครมันไปอยู่กับเพื่อนที่มันแบบมันอาจจะดีกว่าเราหน่อยหรือเปล่า <laughs> มันก็มีส่วนแหละนะครับก็อย่างที่บอกว่าอากาศเอ่ยอุณหภูมิในร่างกายเอ่ยนะครับแล้วก็บางทีเราอาจจะคุ้นชินกับกลิ่นมันจนแบบเราลืมว่าเอ๊ะกูฉีดหรือยังวะเอ๊ะกูได้ฉีดหรือยังวะซึ่งบางทีตัวกรเองกรก็เป็นว่าบางทีกรฉีดน้ำหอมแล้วก็ สรุปกูฉีดไม่ฉีดวะ มันฉีดแล้วใช่ไหม มันก็งงไงก็เลยฉีดซ้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการย้ำกับตัวเองแต่บางทีอ่ะฉีดมากไปออกไปข้างนอกคนก็แบบฉีดหาแล้วเยอะแยะแม่งโคตรเหม็นเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีส่วนนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นน้ำหอม แต่ละคนเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะอย่างที่บอกแหละว่าบางทีเราเหงื่อออกเยอะหรือเปล่าแล้วเพื่อนมันไม่ค่อยมีเหงื่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะความคงทนก็ไม่เหมือนกันนะครับทุกอย่างนี้คือปัจจัยหมดนะ